วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวบริเวณบ้านหมายเลข1หรือว่าบ้านหลังแรกของจังหวัดปัตตานีครับ
บ้านบริเวณนี้ครับได้รับรางวัลระดับโลกอย่างรางวัลยูเนสโกอีกด้วย ในปัตตานีมีอยู่ที่เดียวไหมครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
ที่เดียวครับที่เดียวครับ
โอ้โหที่เดียวนะครับสวัสดีครับผมเต้ย Go Went Gone ไปไม่เว้นครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดปัตตานีครับก็ด้านหลังผมนะครับก็เป็นบ้านหมายเลข1นะหรือว่าเป็นบ้านหลังแรกในจังหวัดปัตตานีหลังจากที่ทางรัฐบาลนะครับเขามีระบบทะเบียนบ้านขึ้นมาเนาะซึ่งบริเวณนี้ครับก็จะมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว สถาปัตยกรรม รวมไปถึงอาหารท้องถิ่นนะและผมเพิ่งรู้อีกครับว่าบ้านบริเวณนี้ครับได้รับรางวัลระดับโลกอย่างรางวัลยูเนสโกอีกด้วย กับชุมชนที่มีชื่อว่ากือดาจีนอจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูครับ
กระดานนี่มันถึงตลาดนะครับทีนี้คำว่าจีนอนั้นคือคนมาลายูนะครับก็จะเรียกคนจีนว่าจีนอเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นตลาดมาก่อนแล้วก็คนจีนค้าขายเป็นตลาดของคนจีน
โดยชุมชนกือดาจีนอนะครับตั้งอยู่บนถนนอาเนาะรูครับต้นถนนก็คือบ้านเลขที่ 1 ตรงข้ามก็จะเป็นบ้านเลขที่ 2 และถัดออกไปก็จะเป็นบ้านหมายเลข 3 มีชื่อว่าบ้านรังนก ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกในจังหวัดปัตตานีที่มีนกนางแอ่นเข้ามาอาศัยทำรังครับถัดไปอีกก็จะเจอกับบ้านเลขที่ 5 ซึ่งเดิมเป็นร้านค้าขายพวกถ้วยชามมาก่อนครับ พอเราเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับบ้านกงสีที่ชาวจีนฮกเกี้ยนมาตั้งถิ่นฐานในสมัยรัชกาลที่ 3 บ้านธรรมศาลา โรงเตี๊ยมอาเนาะรู ร้านกาแฟโยหุ้ย ที่มีของขึ้นชื่อโดยใช้วัตถุดิบของจังหวัดปัตตานี นั่นก็คือขนมขี้มอด ปรุงรสโดยใช้ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งและเกลือหวาน กาแฟโบราณจีคอฟที่มีส่วนผสมของน้ำตาลโตนดครับ จนมาถึงศาลเจ้าเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดปัตตานี นั่นคือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ
เดี๋ยวจะไปชมบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ้านที่เก่าที่เรา renovate ใหม่นะครับจนกระทั่งว่าเราได้รับรางวัลบ้านทรงคุณค่าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ
บ้านขุนพิทักษ์รายานะครับเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งสถาปัตยกรรม โดยก่อนจะ renovate นะครับได้มีการค้นคว้าข้อมูลอย่างละเอียดลึกซึ้ง เพื่อให้คงไว้ซึ่งรูปแบบโครงสร้าง และใช้วัสดุแบบดั้งเดิมมากที่สุดจนได้รับรางวัลระดับโลกอย่างยูเนสโกเลยครับ แล้วปิดท้ายด้วยการมานั่งร้านน้ำชายอดฮิตที่สุดในย่านนี้ ที่ตกแต่งด้วยของที่อยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ เหมือนกับได้ย้อนเวลาเข้าสู่ยุค 90 เลย นั่นคือร้านโกดังโกปีครับ ถ้ามีโอกาสอยากให้เพื่อนๆมาลองสัมผัสกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตที่ผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรมกันดูนะ กับที่นี่ชุมชนกือดาจีนอ จังหวัดปัตตานีครับ